สวัสดีน้องๆชาวคณิตศาสตร์นักวิชาการนะครับ ก็ได้ยินว่า ร้อยทั้งร้อยคนบอกแฟลชตายแล้วแฟลชตายแล้ว <laughs> ตายแล้วยังไงเลยมันทำมันทำได้อยู่ โปรแกรมตั้งยี่สิบปีแล้วยังทำใช้งานได้อยู่นี่คือแฟลชของ Macromedia ที่ก่อนที่จะขายให้ Adobe ก็ยังทำงานได้ปกติทำเป็นไฟล์ที่เขียนการ์ตูนเขียนอะไรเนี่ยนะครูก็ไปพบ feature หนึ่งที่อยู่ในเนี้ยมันสามารถทำสื่อคณิตศาสตร์ครูทำมาตั้งกี่ปีทั้งก็ปีสี่สามมันก็ยังใช้ได้ตามปกตินะบอกที่ตายแล้วคืออะไร จะคุยให้ฟังนี่ที่ว่าตายแล้วเนี่ยนี่คือมันสามารถที่จะ publish เป็นอย่างต่างนี่ที่ตายแล้วคือแค่บรรทัดที่สองเท่านั้นนะครับเนี่ยตัวนี้เท่านั้นเนี่ยที่ตายไปแล้วเนี่ยตรงนี้คือ เอช ที เอ็ม แอล คือไฟล์ที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่สามารถได้ใช้แฟลชได้ แต่ตัวนี้ใช้ได้ไหมอ่านี่จะเล่าให้ฟัง มีด็อกเตอร์ท่านหนึ่งจบจากอังกฤษมา ท่านมีงานไฟล์ตัวนี้เยอะเลยเต็มไปมากเลย ท่านบอกว่าตอนวันที่บอกว่าแฟลชตาย ไฟล์ตัวนี้เปิดไม่ได้ ท่านน้ำตาไหลร้องไห้เลย อันนี้ร้องไห้จริงๆอ่ะยืนยันได้แต่ผมไม่บอกว่าใครนะ เป็นด็อกเตอร์เลยจบปริญญาเอกเลยคณิตศาสตร์เลยแหละ มีงานของ เอส ดับเบิลยู เอฟ เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย เก็บมาบอกร้องไห้เดี๋ยวเขาเล่นไม่ได้ร้องไห้บอกมันตายไปแล้ว บอกมันตายที่ไหนมันไม่ตาย อาจารย์เอาเอาขึ้นมาให้หมดเลย แล้วเสร็จแล้วโหลดโปรแกรมตัวนี้ลงไปนี่นะเอาของ Macromedia ที่เขาเลิกไปแล้วก็ได้นะเปิดมานี่ แล้วก็ลากไฟล์ที่อาจารย์มีอยู่เนี่ย ใส่มาในโปรแกรมนี้มันจะอ่านได้ตามปกติ ที่มันเล่นไม่ได้อย่างเดียวที่ว่าตายไปแล้วคือบนอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะครับ บนอินเทอร์เน็ตเท่านั้นมันตายไปแล้ว แต่บนเหมือนก็โดนเด็ดปีกตอนนี้เป็นสัตว์สัตว์บกอย่างเดียว แต่ว่ามันมีความมหัศจรรย์ในการสร้างโปรแกรมมากมายนะครูก็เลยเอามาใช้ทำสื่อเนี่ยไม่มีใครรู้หรอก คนรู้พอบอกฟังเรื่องไม่ดีปั๊บเชื่อปั๊บเลย ไม่เคยพิสูจน์ด้วยตัวเองนะเขาบอกว่าตายไปแล้วก็ตายไปแล้ว ไม่เอามาใช้จริงๆอะไฟล์ตัวนี้เนี่ยนะมีโรงเรียนทางเหนือโรงหนึ่งโอ้สมบูรณ์แบบมาก ไม่รู้ท่านเอาทิ้งไหมวะไฟล์ตัวนี้ใช้งานได้ เพียงแต่ลากมาใส่โปรแกรมที่เราเปิด เพราะว่าตัวนี้จะทำงานได้ตรงต่อเมื่อเราใช้โปรแกรม Flash Player ซึ่งเมื่อก่อนนี้เวลาเราเปิดเปิดอินเทอร์เน็ตทีหนึ่งนะในอินเทอร์เน็ตจะโหลดโปรแกรม Flash Player จากจาก host ที่อยู่ของ Adobe หรือ host ของ Macromedia นะมาลงมาลงในไฟล์ที่กำลัง run อยู่ มันก็ถึงเปิดแฟลชได้ ตอนนี้เขาตัด option นั้นออก ตรงนี้เลยใช้ไม่ได้เลยนะตายแต่ตัวนี้เท่านั้น นอกนั้นใช้ได้หมดนะครับมาดูว่ามันใช้มาตั้งแต่กี่ปีแล้วเนี่ยมาดูนี่โปรแกรมนี้ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าสามนะครับ ตั้งแต่เวอร์ชันที่เริ่มทำสำหรับตัวเนี้ย นะเวลาใช้งานเนี่ยมันก็ใช้ Windows ตั้งแต่เวอร์ชันเก้าสิบห้า Windows สิบเนี่ยเราสามารถเลือก option ใช้ Windows เก้าสิบห้า ได้นะลองไปดูนะมีที่สอนอยู่ นะครับอันนี้ก็กี่ปีแล้วยี่สิบกว่าปีแล้ว เจ็ดบวกยี่สิบแปดปีแล้วด้วยแฟลชเกิดมาก็ยังใช้ได้อยู่นี่ นะเดี๋ยวครูจะทำสื่อให้ดูสักตัวหนึ่ง นะวิธีการ ง่ายๆเนื่องจากโปรแกรมตัวนี้มีความฉลาดในการ จับประโยคที่เป็นสมการทางคณิตศาสตร์ได้ไม่มีใครรู้หรอกนะ วันนี้เปิดเผยให้ฟัง ทำได้ไม่ได้อยู่ที่จินตนาการของท่านเอง นะ และใช้สื่อก็ง่าย random ไม่ต้อง random between เหมือน random แค่นี้ นะอยากจะทำแบบ เอ่อเป็นตัวเลข สิบเก้าอย่างนี้คือ random ศูนย์ถึงสิบเก้าถึงศูนย์ถึงสิบแปด ลบไปเก้า ลบไปเก้า มันก็จะได้กี่ตัวเนี่ย ถ้ามันออกศูนย์มันก็จะเป็นลบเก้า ถ้าออกมาสิบแปดมันก็จะเป็นเก้าคิดเองแล้วกัน B ครู copy ไปเลย นี่แหละคือครั้งแรกที่ครูทำได้บนเว็บนะนะ ผู้ได้ฟังแปดแปดนี่แหละ เสร็จแล้วเรา stop ที่จริงใส่ stop ข้างบนหัวก็ได้ทำไมต้อง stop เพราะว่าการทำงานของแฟลชนั้นมันเหมือนกับฟิล์มหนังนะถ้าเราไม่ stop มันจะวิ่งไปตามไทม์ไลน์เนี่ยวิ่งไปเรื่อยถ้าเรา stop มันจะทำงานอยู่ในเฉพาะเฟรมนี้เฟรมเดียว นะครับทีนี้การแสดงผลเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เรามาดูแสดงผล ครูก็ใช้ตัวนี้ นะตัวนี้ ไปใส่เพื่อให้มองเห็นว่าตรงนี้ มีตัวอักษรอยู่ในช่องตัวอักษร อันนี้ท่านลุงชาญบ้านสวนนะเก่ง เราก็มาดูสถานะของตัวอักษรนี่จะมีอยู่สามแบบนะตรงนี้ก็มี static text ก็คือตัวอักษรธรรมดา dynamic text คือรับค่าตัวแปร input text คือใส่ลงไป นะใส่ค่าในช่องที่เติมเนี่ย input ไปเติมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะใช้ทำก็คือ dynamic text นะไม่ต้องไปคิดอะไรมากตรงนี้ dynamic text นี้มีชื่อตัวแปรครูชอบแฟลชเพราะว่ามันสามารถ แต่งตัวอักษรอะไรได้หมดนะ ย่อหน้าย่อหลังได้หมด อาวาเมื่อกี้เราก็เป็นตัวเอง เพราะนั้นคำว่าวาเนี่ยไม่ต้องไปประกาศนะเพราะว่าแฟลชมีความฉลาดในการจับอักษรจับจับประโยคว่าตัวไหนจะเป็น ตัวอักษรที่เป็นตัวเลขตัวอักษรที่เป็นตัวอักษร ตัวอักษรที่เป็นค่าบูบูลีนหรือว่าค่าตรรกศาสตร์ นะ อันนี้ช่องนี้มีชื่อว่า A นะตรงนี้เราก็ใส่เป็น dy font นะตรงนี้ เพราะว่าในเวอร์ชันสูงๆเนี่ยถ้าเราไม่กำหนดอย่างเงี้ยมันจะมองไม่เห็น นะครับเวอร์ชัน ซี เอส หก อย่างเงี้ย อันนี้เราสามารถขยายตัวอักษรได้ เริ่มจะเล่นตั้งแต่แฟลชแฟลชแปดเนี่ยสะดวกเพราะเครื่องมือเขา ชัดเจนดีเวลายิ่งสูงยิ่งยาก เมื่อกี้สมมติเป็น A กับ B ใช่ไหมล่ะมี A กับ B ครู copy อ่ะ copy กด control ลากเลย ตรงนี้ก็ตั้งชื่อเป็นตัวแปร B นี่ นะเสร็จแล้วลอง run โปรแกรมดู control run test movie มันจะเป็นหกหกกับสามเห็นไหม เห็นนะถ้ากด control enter เนี่ย เห็นนะ control enter ทีนี้ถ้าเราจะใส่วงเล็บให้เขา นะใส่วงเล็บให้เขาเราก็สร้าง text ขึ้นมาอันหนึ่ง นะ a text แล้วก็บอก วันนี้สอนเขียนโปรแกรม นะถ้า อย่างนี้ ประโยคเหมือนกันเนี่ยเหมือนเหมือนภาษาจาว่าหรือกลุ่มจาว่าตระกูลจาว่าถ้าเออ A ตัวเนี้ยมีค่าเป็นลบก็คือน้อยกว่าศูนย์เพราะนั้น ในเรื่องของสมบัติทางคณิตศาสตร์ถ้าท่านรู้ทำจะเขียนโปรแกรมได้ แล้วกำหนดตัวแปรตัวใหม่เขาจะรู้ทันทีเลยตัวนี้เราไม่ต้องไปประกาศว่า นะให้ใส่วงเล็บ เนื่องจากวงเล็บเป็นสตริงเราก็ใส่อย่างนี้ แล้วก็บวกด้วยตัวแปรชื่อ A แล้วก็บวกนี้ ครูใช้เวลายี่สิบปีถึง กระจ่าง สว่างใจตนทำได้ นะ เอาเดี๋ยวก่อนอันนี้ยังไม่จบ ปิดด้วยวงเล็บปีกา มีคำว่า else else หมายถึงว่าถ้าเป็นอย่างอื่น ให้มันประกาศเป็นตัวแปรตัวเลย นะให้ at ก็คือ a ที่ที่เป็น text ให้ประกาศเป็นตัว a เชื่อมด้วยเครื่องหมาย หรือไม่ใส่ก็ได้ จะไม่ใส่ก็ได้ เสร็จแล้วครูก็รูดเลย นะมันสะดวก ตรงนี้เราก็เป็นถ้า b เป็นตัว b ตัวแปรที่ตัว b ตัว b มันเป็นคณิตศาสตร์ทั้งนั้นเลยนะ เนี่ยคือตรรกศาสตร์ทั้งนั้นเลย b ใส่ b หมดเลยนี่เป็นของ b bt เนี่ยคือเป็นตัวแปรที่รับค่าเป็นตัว ตัวอักษร ต้องคนเขียนโปรแกรมถึงจะรู้เรื่องนะคนมาดูใหม่ๆไม่รู้เรื่อง แล้วแล้วเราจะเขียนเป็นประโยคได้ไงสมมติว่าเป็นประโยคที่หนึ่งเป็น พี หนึ่งอันนี้รู้เองหมดนะ ประโยคที่หนึ่ง ในเครื่องหมายคำพูดมันจะเป็นเทค จงหาผลบวก ของ อ่า ของอะไรของ บวก เอ ที มาการเชื่อมกันเราใช้เครื่องหมายบวก เอ ที นะบวก บวกนี้ก็ต้องเป็นตัวอักษรนะเครื่องหมายบวก บวกด้วย เอ บี ที นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประโยคทีหนึ่ง ครูก็เก็บตรงนี้ ครูเก็บปิดไปเลย ครูจะเอาตัวนี้มา ครูสร้างครูสร้างตัวแถวรองรับตัวอักษรตัวใหม่ยาว ชิดซ้าย อันนี้ครูจะให้เป็นประโยคว่า B B P หนึ่ง เพราะครูตั้งประโยค P หนึ่ง นะ ต้องหาประโยค เจ็ดบวกแปด ดีไหม วันนั้นพอจะเขียนตรงนี้มันใช้เวลานานนะครับที่ว่าที่ทำบนเว็บเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย อ่ะใครว่าแฟลชตายแล้วก็ว่ามันตายบนเน็ต แต่มันวิเศษบนดิน นะครับพูดกันเป็นเรื่อยไม่รู้เรื่อง <coughs> โอเควันนี้คุยแค่นี้ก่อนทดลองสอนซูมนะสอนซูมนะ เดี๋ยวใครอยากเรียนก็จะมาสอนให้อันนี้เป็นตอนที่หนึ่งเอานี่เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดี